สวัสดีค่ะวันนี้แม่ซีจะชวนทำข้าวคลุกกะปิพร้อมเครื่องเคียงต่างๆนะคะมีวิธีการทำยังไงให้ข้าวคลุกกะปิออกมามีกลิ่นหอมไม่เหม็นคาวรสชาติอร่อยเข้มขน้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเตรียมเครื่องซอยกันก่อนนะคะตัวแรกก็จะเป็นหอมแดงค่ะซอยบางๆเลยนะคะ ด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะเขียวแดงค่ะถั่วฝักยาวค่ะซอยธรรมดาเลยนะคะมะนาวก็หั่นเป็นซีกๆไว้เลยค่ะและ มะม่วงสับนะคะเครื่องซอยของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะมาต่อกันที่เครื่องทอดค่ะก็จะมีไข่ไก่สามฟองนะคะเราจะทำไข่ฝอยค่ะ เติมซีอิ๊วลงไปนิดหน่อยก็พอนะคะตีให้เท่ากันค่ะกนเชียงก็หั่นบางๆไว้นะคะ งกระทะทําไข่ฝอยกันค่ะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนนะคะใส่น้ํามันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ<ม>แล้วใช้ทิชชู่เช็ดให้ทั่วกระทะเลยนะคะ<ม>พอกระทะร้อนก็ใส่ไข่ลงไปแม่ซีแบ่นใส่ทีละครึ่งนะคะ<ม>แล้วก็กลิ้งให้ทั่วกระทะค่ะ ิดฟ้าไว้นะคะจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ <c oughs> พอไข่สุกดีแล้วเราก็ม้วนพักเก็บไว้ก่อนค่ะกร <c oughs> ะคาใบเดิมใช้ทิชชู่เช็ดเล็กน้อยนะคะ <c oughs> แล้วใส่กุนเชียงลงไปค่ะ เราจะทอดกุนเชียงต่อเลยนะคะแต่เราจะทอดด้วยน้ําค่ะใส่น้ําลงไปเล็กน้อยน้ําเปล่านะคะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งกุนเชียงเหลืองหอมค่ะโอเคค่ะให้ได้ประมาณนี้ก็ยกลงพักไว้ก่อนได้เลยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะใส่น้ำมันพืชไปนะคะพอน้ำมันร้อนก็ใส่กุ้งแห้งลงไปทอดค่ะกุ้งแห้งแนะนําว่าให้เลือกแบบบางๆที่ไม่ใช่กุ้งเนื้อนะคะเวลาทอดจะกรอบดีค่ะถ้าเกิดว่าใช้กุ้งเนื้อทอดแล้วจะแข็งทันทีเลยนะคะทอดให้กรอบนะคะ พอกรอบดีแล้วก็ยกลงค่ะกระทาใบเดินใช้ไฟอ่อนเรามาทอดพริกกันต่อค่ะใช้ไฟอ่อนพอจนเหลืองกรอบเช่นกันค่ะพอได้กลิ่นชุนของพริกแล้วก็สีพริกเข้มขึ้นก็เป็นอันใช้ได้ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ ไข่ที่เราทําไว้พอเย็นก็จะมาหั่นฝอยค่ะเตรียมของทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมกระปิกันต่อค่ะแม่ซีใช้เป็นกระปิเคยนะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาค่ะ กะปิเคยข้อดีก็คือจะไม่เค็มมากสีก็ไม่ดํามากค่ะเวลาผัดออกมาแล้วเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยหน้าตาน่าทานนะคะอ่ะตักไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะนี่นะคะให้ดูแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครึ่งช้อนชานะคะคนให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ4-5ช้อนโต๊ะค่ะพอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับละเอียดลงไปเจียวให้หอมเหลืองเลยนะคะเนี่ยนะคะให้เหลืองหอมแบบนี้เลยค่ะจากนั้นเราก็ใส่กะปิที่เราทำไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้สุกให้กะปิหอมดีเลยค่ะโอเคค่ะตอนนี้กะปิก็ส่งกลิ่นหอมแล้วก็สังเกตดูเขาจะแยกชั้นเป็นตัวๆแบบนี้แปลว,ว่าใช้ได้แล้วนะคะปิดแก๊สได้เลยค่ะพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ไปเดิมที่เราผัดกะปิเมื่อกี้นะคะใส่ข้าวลงไปประมาณ1กิโลค่ะข้าวหุงสุกนะคะ1กิโลกรัมสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้นะในคำอธิบายใต้คลิปแล้วเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆตักกะปิขั้วลงไปสักประมาณ2-3ช้อนค่อยๆใส่อะนะคะแล้วก็คลุกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รสชาติที่เราต้องการจริงๆแล้วตอนที่ผัดกะปิอะค่ะเพื่อนๆสามารถนําข้าวลงไปคลุกได้เลยนะแต่แม่ซีใช้วิธีนี้เนื่องจากว่ากะปิแต่ละเจ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ยความเค็มไม่เท่ากันฉะนั้นใช้วิธีค่อยๆตักลงไปคลุกจะดีกว่าค่ะ ลุกเขาไห้เข้ากันเลยค่ะพอเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสได้เลยค่ะว่าเค็มข้นเป็นที่พอใจแล้วหรือยังนะคะอืมขอไม่ตีเติมอีกนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะคะ ก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะที่เหลือเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะสามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะประมาณนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะเดี๋ยวแม่จีจะยกไปตั้งไฟผัดให้ข้าวร้อนกว่านี้สักนิดนึงนะคะใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนในการผัดนะคะใครไม่ผัดก็ได้ค่ะคลุกกะปิเสร็จแล้วก็สามารถทานได้เลยนะเพราะว่ากะปิเราก็ผัดจนสุกแล้ว โอเคพอข้าวร้อนแยกเป็นตัวใครตัวมันแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ปิดแก๊สค่ะจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะข้าวคลุกกะปีของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะส่วนนี้จะเป็นหมูหวานที่แม่จีทาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะเรามาชิมกันเลยนะคะขอทานกับหมูหวานเลยค่ะ นขนาดทานกับหมูหวานแค่อย่างเดียวยังอร่อยมากๆเลยนะคะถ้าทานกับเครื่องเคียงต่างๆคงอร่อยมากกว่านี้ค่ะลองไปทําทานกันดูนะคะรับรองว่าเมนูนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะและสําหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกําลังใจให้แม่ซีในการทําคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ